โอ้ ของเล่นเพียบเลยครับ แล้วเอาของเล่นมาอยู่ใน ในบิ้งนาเนี่ย เอามาเพื่ออะไรนะครับ นู่นเลยครับด้านนู้นเลย สวัสดีครับนะครับวันนี้ วันนี้มาชมพี่น้องชาวบ้านกุดน้ำใส หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวก็มาหาขุดปูกันครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเนาะว่าพี่น้องบ้านกุดน้ำใสวันนี้ขุดปูกันได้สักกี่ตัว พอที่จะได้ทำน้ำพริกปูหรือเขาเรียกว่ามอนปูไหมเนาะไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่า นี่ร้อยขุดเพียบเลยครับ ตาแป๋วได้กี่ตัว
อย่างไรต้องคนนู้นแต่ดูคนต้น
เฮ้อดูตาแป๋วก่อน
เพิ่งมา ได้ได้สามตัว
<laughs> สามตัว
ได้สามตัวกำลังเห็นรู
นี่นี่รู้นี่ดูรูนี่ก่อนตาแป๋ว
นี่
เนี่ย
มาดูรูมากๆเนี่ย
อ้าวดูรูมากๆโอ้
รูสี่สิบเลย
โหยตรงนี้มันหลายรูเลยรูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
รูใหญ่ๆ
เอาขุดสักรูตาแป๋ว
แต่คุดสามรูอยู่เลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาขุดเลย เอาตัวใหญ่ๆเลยอ่ะนี่ตาแป๋วได้ สามตัว เพิ่งมาหรือไงตาแป๋วเพิ่งมาเอาไปดูรูนู้นเอาได้แล้วนู่นน่ะทำไมขุดง่ายแท้
หมา สองปรับก็ถึง
สองปั๊บก็ถึงโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ขอจับหน่อย ตาแป๋ว
อืม
โอ้ ดูตัวใหญ่มากๆเลย ขุดไปสองปั๊บเลย <laughs> ถึงเลยสองที
สองที
ขุดง่ายมากๆเลยเอา
ง่าย
เอารูต่อไปตาแป๋วครับ โอ้ อย่างนี้จะหากินยากอะไรครับ พออยู่พอกินเลย นี่อันนี้สามปั๊บ เจอตัวยังเนี่ย
ต้องแคะดิน
อากาศเย็นๆลมเย็นๆหนาวๆแบบนี้โอ้โห
ถึงแล้ว
ขุดปู ตัวนี้ก็พอสมควรใหญ่พอสมควรอ่าโอ้เห็นไหมล่ะพอผมมาได้หลายตัวเลยตะแป๋ว รูปู เนี่ยรูอย่างเงี้ยมันมีไหมเนี่ยมันมีตัวไม่รูใหญ่ๆแบบนี้
มี
มี มาดูใกล้ๆเนี่ยขุยปูเนาะก็เรียกขุยปู แบบนี้ครับ ปูมันขุดดินขึ้นมา เพื่อเข้าไปอยู่ในรูครับ ขุยปู อ่ะตาแป๋วดูตาแป๋ว อ๋อเดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่า ไข่นุ่น ไก่ไก่โก้เนี่ย เอาเดี๋ยวไปดูโก้ดีกว่า โก้มันเล่นดินแล้วมั้งน่ะ
อืม
โอ้เต็มเลย นาบิ้งเดียวเนาะ
นาบินเดี๋ยวสองวันเนี่ย
สองวันแล้วคุณสองวันวันนี้วันที่สองแล้ว
วันเดียวที่สอง
แม่เจ้าเว้ย <laughs> ไหนขอดูหน่อยจะดูก้น โอ้ย
ได้หลายตัว
นี่อันนี้หลายตัวเลยครับ เออครับ แล้วเอาไปทำอะไรกินเนี่ย
ขาย
ขาย ขายกิโลเท่าไหร่
หวานนี่ได้สี่โลวันหวานนี่ได้สี่โลสองคนจะแป๋วโลละหกสิบ
โลละหกสิบเมื่อวานนี่
จ้ะ
เมื่อวานนี่คุดตรงนี้แหละ
จ้ะ
ได้สี่โล โลละหกสิบบาท
จ้ะ <laughs> สองคนนะ
คุดตั้งแต่กี่โมง สองคน
มาแต่เช้าเลยแหละ
แล้วเซ็ตกี่โมง
ฮะหวานนี่กลับ ยังไม่ทันห้าโมงเลย
อ๋อก็ยังดีก็สนุกสนุกเนาะเอา
<laughs>
กิโลละหกสิบบาท ยายลำไยได้ไหม
ยายยิ่งได้หลาย
ไหน ไปดูโก้ดีกว่า โก้ได้กี่ตัว หลายตัวอยู่ครับ เมื่อวานโก้มาคุดไหม เมื่อวานไม่มาคุด แล้วไปไหนเมื่อวานนี่โก้ เล่นอยู่นี่ไม่มาคุด วันนี้โก้มาคุดนู่นดูกล้องโก้ <laughs> ดูดีๆมองกล้องดีๆ นี่ครับ น้องโก้ของเราได้หลายตัวอยู่ครับ โก้หาปูเอาไปทำอะไร
ทำน้ำพริกกิน
ทำน้ำพริกกินใครทำให้กิน
ยายงอกครับ
ฮะ
ยายงอกครับ
ยายงอกทำให้กินอร่อยไหม
อร่อย
เออนี่ น้องโก้หาปูเพื่อที่จะไปให้ยายทำน้ำพริกให้กินเนาะไม่ได้ขายครับ ไม่เหมือน ยายลำไยนะครับ กับตาแป๋วเนี่ย หาขายครับครับ นี่น้องโก้ เอาขุดไปเรื่อยๆโก้ รู้สึกมันจะ ดินมันเหนียวเนาะ โก้เคยขุดแล้วเจองูไหม
เคยครับ
เคยเคยเจองู
ครับ
งูอะไร
ไม่รู้คือกันครับ
ไม่รู้คือกัน กลัวไหม
ก็กลัวครับสะดุ้งหวดเลย
สะดุ้งหวด <laughs> นี่เห็นไหมเพราะอะไรคุดลงไปแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปแหย่เข้าไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจองูเนาะครับ ฮะเห็นตัวปูแล้วค่อยจับแต่ดูโก้ดิมันใช่มือล้วงเอาเด็ครับ มันไม่เห็นตัวปูหรอกมันเอามือหย่อนไปเลย เดี๋ยวไปดูมืออาชีพนะครับยายลำไยนะครับ มืออาชีพหาเห็ดเนาะช่วงหน้าฝน พอ หน้าแล้ง หาปูแล้วก็สอยไข่มดแดงใช่ไหม
เดาก่อน
เก็บสะเดาก่อน <laughs> เราถึงจะไปสอยไข่มดแดงนี่มืออาชีพจริงๆครับ นะครับดูซะครับคนทำมาหากินคนนี้ครับมืออาชีพมากๆครับ มาดู
เออแล้ว
นั่น นั่นเจอแล้วนี่โอ้ยดู
เดี๋ยวตัวปลอม
แต่กบเพิ่ม
ฮะ
มีกบตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยดูครับคนนี้เห็นไหมครับต่างจากทุกคนเลยเห็นไหมครับคนอื่นเขาได้นิดเดียว คนนี้ได้กบด้วย นี่ครับและปูปูตัวใหญ่ๆเต็มเลยนะครับ นี่ครับกล้ามใหญ่ๆเลย โอ้ครับ นี่นี่นี่ดูซะว่า นี่แหละที่ผมขี้โม้มาเมื่อกี้ว่ายายลำไยเนี่ยเป็นมืออาชีพมาดูกันเลยผลงานได้ทั้งกบได้ทั้งปูครับ
อืม
ฮะ
อืมออกมาด้วย
เอามาด้วยโอ้ย
โรงเรียนปิด
โรงเรียนปิดนั่นมาขอกินนมหน่อยชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ขอกินนมหน่อย เนิร์ด
น้องเนิร์ดน้องเนิร์ด ไหนน้องเนิร์ดจับปูให้ลุงดูหน่อยดิเอาเอาจับปูจับกบก็ได้น้องเนิร์ด
ไปมาก็ มาจ้า บอกจะกบกับกลัว
กบก็กลัวปูก็กลัวเอาทำไมมีหลานเป็นแบบนี้ครับ เอา ดูกันใกล้ๆเนาะวันนี้ก็
มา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 
พามาดูวิถีชีวิต ของพี่น้องกุดน้ำใสเนาะครับหน้าฝนหาเห็ด
ไม่รู้ใหญ่เป็นเลย
เอ่อหน้าแล้ง หาปูหลังเกี่ยวข้าวเนาะหาปูพอหลังจากหาปูเสร็จ
เดาลัดเก็บกระเดา
เก็บสะเดาเก็บดอกสะเดาเนาะ พอหลังจากดอกสะเดาหมดแล้วเก็บอะไรต่อ
มดแดง
มดแดงหลังจากมดแดงแล้วเป็นอะไร
ทำนาต่อ
ทำนาต่อครับเอาดู
ครบวงจร
ครบวงจรเลยปีหนึ่งไม่ได้หยุดกันเลยเนาะ
อะไรเยอะ
<laughs> ทำมาหากินกันตลอดทั้งปีครับมาดูสักรูหนึ่งนะครับยายลำไย
อืม
นี่เห็นตัวก่อนนะนี่เห็นไหมล่ะ
อ่าอ่าน
โอ้ยนี่ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู นี่เห็นไหมต่างจากโก้นะไม่ใช่โก้อะมันเอามือแย่แย่แย่ มีโอกาสเจองูแต่ ยายลำไยนะครับพี่ลำไยของผมเนี่ย ขุดให้เจอตัวก่อนแล้วถึงจะหยิบขึ้นมาผมหยิบกันแล้วกันเนี่ยครับ โอ้ยตัวนี้มันใหญ่มากๆนี่ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
เงียบ
สังเกตดูนะครับตัวผู้ตัวเมียต่างกันยังไงครับ นี่ครับ
ไอ้นั่นหน่อย
อะไรนะกระดอง
คีบคีบหน่อยคีบหน่อย
เออเนี่ยมันเขาเรียกอะไร
คีบมัน
คีบมันคีบใต้ท้องมันเนี่ยมันจะน้อยนะครับ
นั่นแหละ
มันนิดเดียวเดี๋ยวผมเอาตัวเมียมาให้ดูครับ กล้ามมันก็เนาะถ้าเป็นตัวผู้กล้ามมันจะใหญ่ด้วยครับสังเกตง่ายๆเดี๋ยวหาตัวเมียให้ดูก่อนครับ
ไหนเฮ้ย
เพราะว่าถ้าใครอยากเออนี่เอาปูไปเลี้ยง
นี่ตัวเมีย
ก็ต้องหาตัวผู้ตัวเมียนะครับ ถ้าเอาเฉพาะตัวผู้ไปอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้นะครับนี่ดูสังเกตดูกล้ามปูมันจะเล็กด้วยแล้วก็ตรงคีบใต้ท้องมันเนี่ย มันจะใหญ่เนาะมันมันไม่มีก็คือมันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ ผมเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันจะมีหยักๆตรงเนี้ยครับ เป็นตัวผู้แล้วก็สังเกตดูกล้ามมันจะแตกต่างกันเนาะถ้าตัวผู้กล้ามมันจะใหญ่ตัวเมียกล้ามมันเล็กครับ โอเคเนาะเรา เช้านี้พาผู้ชมมาดูวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวกุดน้ำใสเพียงเท่านี้นะครับฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ไหน ตัวน้อย